ที่หลักๆเลยคือความสุขของคนทำวัวครับ
ครับผมครับ
แล้วก็เราได้ ออกไปเรียนรู้นะครับในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์วัวในแต่ละฟาร์มว่า
อืม ครับ
เขาพัฒนามาแบบไหนแบบไหนคือเรา ไปฟังคอมเมนต์กรรมการ
ครับผม
เพื่อจะมาพัฒนา จุดด้อย ของวัวของเราที่เอาไปแล้วก็มาพัฒนาในสู่รุ่นลูก นะครับ
อ่าอยู่ในฟาร์มพี่พันธ์นี่ เอ่อเราเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับอ่าวัวผสมติดยากไหมครับ
ของผมนี้ แทบจะไม่มีเลยครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าในเรื่องของการผสมส่วนใหญ่ของผมจะผสม ครั้งเดียว แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับครั้งเดียวจะมีซ่อมแค่ตัวเดียวครับครั้งที่สอง
อืม ครับผม
นอกนั้นก็ ทีเดียวติดหมดที่เป็นลูกคอกพวกนี้ก็อันนี้ก็ผสมทีเดียวก็ติด
ครับ
ครับก็จะมีแม่แม่แดงนี่แหละครับเพราะแต่ก่อนแม่เขาผมจะเป็น ปล่อยทุ่งปล่อยไล่ทุ่ง
อืมครับผม
ครับแล้วก็การจับสัตว์
ครับ
ไม่รู้ว่ามันมัน เป็นสัตว์ตอนไหนอะไรยังไงก็ผสมอยู่สองสามรอบครับตัวนี้
อืมครับผมครับ
ครับกว่าจะติดนอกนั้นก็ทีเดียวติดหมดครับ
อืม ครับ เอ่อเดี๋ยวผมถามเผื่อเกษตรกรเนาะถ้าอย่างเราผสมไม่ติดนี่เราเรามีวิธีอ่าอ่าทำแบบไหนครับผม
ถ้าผมผสมไม่ติดผมก็จะส่วนใหญ่คือจะล้างมดลูกครับ ครับล้างมดลูกแล้วก็
ครับ
บำรุง ฉีดยาบำรุงแล้วก็ให้พวก ที่เป็นรีโฟมิกครับ
อืมครับผม
ครับให้กินเรื่อยๆ ครับผมว่า
ครับครับ
ยังไงก็ติดครับ
ครับ
พวกนี้คือวัวถ้ามันกลับสัตว์อะบางตัวมันจะไม่นิ่งมันจะไม่กินอาหาร
ครับ
ครับมันจะมีเมือก ปีนบางตัวบางตัวไม่ปีนบางตัวไม่ร้อง
ครับ
ครับบางตัวจะมีเมือกอย่างของผมจะเป็นตัวเล่ตากจะเป็นสัตว์เงียบครับ
อืมครับผม
เป็นสัตว์เงียบก็สังเกตแค่เมือก ครับเวลามันนอน
อืม
ก็จะมีเมือกใสๆออก
ครับ
แล้วก็ แล้วค่อย จะไม่ผสมรอบแรก
ครับ
ก็ปล่อยไปว่านับวันยี่สิบวันถ้ามันมีเมือกแบบนี้อีก
อืม ครับ
ก็ผสมเป็นเช้าก็ผสมเย็น
ครับ ครับ
เพราะตัวนี้ลูกที่สามผมก็ผสมทีเดียวติดครับมันจะเป็นสัตว์เงียบ ครับ ก็สังเกตอาการ แต่จะเดินสังเกตทั้งวันแหละครับ ของผมไอตัว แม่เล่ตาก
อืมครับผมครับ
ครับ
ก็คือว่าอ่า พี่พันธ์อ่าช่วยนำเกษตรกรหน่อยเวลาเราไปซื้อวัวแบบนี้ครับผมอ่าอย่างเกษตรกรรุ่นใหม่ถ้าอยากเลี้ยงวัวเนี่ย อ่าเราควรที่จะซื้อวัวติดท้องหรือ มีแม่ลูกหรืออ่า วัวสาวครับผม
ครับผมส่วน ส่วนตัวผม ผมจะชอบซื้อวัวสาวครับ
ครับครับ
ส่วนใหญ่เขาจะชอบซื้อวัวอาจจะเป็นแม่ลูกบ้างแม่ท้องบ้างแต่ ผมจริงๆคือผมชอบในเรื่องของซื้อวัวสาวอายุประมาณสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเดือน
ครับผม
ครับเพราะว่า ชอบซื้อวัวสาวเพราะ หนึ่งต้นทุนมันถูกกว่า
ครับ
ความเสี่ยงมันน้อยกว่า
ครับ
ครับพอซื้อวัวสาวมาผมก็ มาเลี้ยงบำรุงฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงให้อาหารดีๆหน่อย ก็ สิบสี่ สิบห้าเดือนก็ได้ผสมแล้วครับเลี้ยงสองเดือนสามเดือนก็ได้ผสมแล้วครับ
อืม ครับ
ผมว่าโอกาส ในการ เป็นหมันนี่ น้อยมากครับ
ครับ
ถ้า วัวสมบูรณ์ วัวสมบูรณ์พันธุ์ผมว่ายังไงก็ไม่หมันครับ
อืมครับผมเรามีวิธีการดูแบบไหนครับ
คือส่วนใหญ่ผมดูวัวผมก็จะดูชอบวัวทรงลึกๆครับ ลึกๆกระดูกกลางๆ
ครับ
ไม่ชอบวัวกระดูกใหญ่มากครับ
อืมครับครับผม เอ่อที่พี่พันธุ์เอามานี่เอ่อเอามากี่ตัวแล้วครับผมวัวสาว
ก็วัวสาวผมจะนำเข้าตัวที่ที่อยู่โรงเรียนที่ได้แชมป์นะครับผมซื้อวัวหกเดือนมาครับ
อืมครับ
ซื้อราคาค่อนข้างสูง
ครับ
ครับซื้อวัวหกเดือนแล้วก็ซื้อวัวไอ้แม่ตรงกลาง
ครับ
แม่เล่ตากผมก็ซื้อวัวสิบสองเดือนมา
ครับ ครับ
วัวสิบสองเดือนผมก็มาอัดอาหารฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิอัดอาหารซื้อพวกอาหารข้นให้กินผสมพวกรีโฟมิก เอ่อซื้อสิบสองเดือนผมมาเลี้ยงสิบผมผสมตอนสิบห้าเดือน
อืม
ครับวัวสาว
ครับ อ่าพี่พันธุ์ครับอ่าถ้าเกษตรกรน่ะเขามีวัว ในฟาร์มตัวเองในคอกตัวเองอ่ะแบบว่าสวยแบบเนี้ยเขาอยากอ่าเดินไปประกวดเดินสายประกวดแบบเนี้ยครับอย่างพี่พันธุ์นี่เนาะ อ่าเขาต้องมีวิธีการทำแบบไหนครับ ประมาณไหนครับ
ครับผมถ้าเกษตรกรส่วนใหญ่เกษตรกรจะมีวัวสวยเยอะแต่ว่าไม่กล้าออก
ครับ
ไปข้างนอกไม่กล้าออกเอาวัวตัวเองไปประกวดผม แนะนำนะครับคือถ้ามีสวยๆแนะนำให้ ฝึกนะครับฝึกเบื้องต้นแล้วก็ฝึกโยง ไว้ก่อนแล้วก็ หาอาหารที่มันเหมาะสม
ครับผม
ครับ ให้มันกินแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ไปให้โรงเรียนเขาฝึกให้ครับ จะเป็นระยะสั้นก็ได้ครับ ประมาณสองเดือนสามเดือนหรือ สามถึงสี่ เดือน
ครับผม
ครับแต่ถ้าอยากให้ดีก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือน
อืมครับ
ครับวัวก็จะนิ่งแล้วก็เชื่อง
ครับ
ครับ
อย่างค่าใช้จ่ายนะครับผมประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ที่ส่วนใหญ่ก็จะมีโรงเรียน ทุกวันนี้ จะเกิดขึ้นเยอะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณห้าถึงเจ็ดพันครับแล้วแต่
ครับ
ครับแต่ละเดือนครับ
ครับ
ค่าใช้จ่าย
อ่าแล้วถ้าเราอ่าประกวดได้แชมป์ได้อะไรเหมือนพี่พันธุ์มานี่ผลผลตอบแทนเป็นไงบ้างครับ
คือถ้าเราประกวดได้รางวัลมาถามว่าพวกเงินรางวัล
ครับ
ไม่มีครับ ส่วนใหญ่เงินรางวัลจะไม่มีแต่ว่าเราได้หนึ่งในเรื่องของ ชื่อเสียงนะครับ เราได้ของที่หลักๆเลยคือความสุขของคนทำวัวครับ
ครับผมครับ
แล้วก็เราได้ ออกไปเรียนรู้นะครับในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์วัวในแต่ละฟาร์มว่า
อืม ครับ
เขาพัฒนามาแบบไหนแบบไหนคือเรา ไปฟังคอมเมนต์กรรมการ
ครับผม
เพื่อจะมาพัฒนา จุดด้อย ของวัวของเราที่เอาไปแล้วก็มาพัฒนาในสู่รุ่นลูก นะครับให้มันได้ วัวที่มันสมบูรณ์ แบบมากที่สุด
อืม
ครับ
ครับผมครับครับคือคือคือว่าอ่าเราก็ได้มาพัฒนาวัวสายพันธุ์เราเองครับผม
ครับ เราได้มาพัฒนาวัวสายพันธุ์เราได้มาพัฒนา เพื่อจะปรับ ใช้ในอีกรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ
อืมครับผมครับ ครับอ่า แล้วเป้าหมายอ่าพี่พันธุ์นะครับผม อ่าตั้งเป้าหมายว่าอ่าในทิศทางแบบไหนครับผม
คือครับในอีกประมาณสองสามปีข้างหน้า กะว่าจะเอา มีแม่บล็อกพวกนี้ประมาณสิบแม่ครับ อย่าได้สักสิบแม่
อืมครับผมครับ
ครับ คือช่วงนี้ก็ จะเก็บ ชุดนี้จะเป็นแม่บล็อกครับแล้วก็ทยอยเพาะออกมานะครับแล้วก็ ทำวัวไว้ เดินร่วมสนุกกับพี่น้องชาววัว ในทุกๆสนาม
อืม
ในโอกาสข้างหน้าครับ
ครับผมครับ
ครับ
อย่างเราอ่าตั้งเป้าว่าประมาณอ่าอย่างตัวผู้เหรอครับ
คือตัวผู้ส่วนใหญ่ผม จะเก็บไว้คัดตัวดีๆเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์เพื่อจะออกผสมให้เกษตรกร นะครับสักปีละ ช่วง ปีละตัวนะครับประมาณหรือ
ครับ
ถ้าแก่หน่อยแล้วก็ปล่อยออกแล้วก็หาตัวใหม่เข้าส่วนใหญ่ก็จะจะใช้ในลูก ส่วนใหญ่จะใช้ในเรื่องของลูกเพาะในคอกนะครับ
อืม
ครับถ้าเป็นตัวผู้มาเราก็ตัวไหนดีๆหน่อยแล้วก็คัดไว้
ครับ
ครับ
พี่พันธุ์ครับอ่าอยู่ฟาร์มพี่พันธุ์นี่อย่างอาหารเรา เรามีแบ่งเกษตรกรไหมครับ
ก็จะมีแบ่งครับจะเป็นพวกเปลือกมันล้างครับ
ครับ
เปลือกมันล้างกากมันสดแล้วก็ หญ้าเนเปีย
ครับผม
ครับ
อย่างราคานี่ราคาเกษตรกรใช่ไหมครับ
คือราคาเกษตรกรครับ คือจะพร้อมราคาพร้อมส่ง
อืมครับผมครับอ่าเดี๋ยวพี่พันธุ์อ่าช่วยบอกเบอร์โทรนิดนึงครับผม
ครับ ศูนย์หกสามครับ
ครับ
เก้าสี่หกครับ
ครับผม
หกสี่สองสามครับ
ครับผมเกษตรกรอ่าท่านใดสนใจนะครับผมอ่าพี่พันธ์จะมี
ครับ
ส่งพวกอาหารอย่างเช่นอ่า เปลือกมันล้าง แล้วก็ถ้า อ่าเป็นอาหารสดเนาะ
ครับ
แล้วก็มีอ่ามีอะไรอีกครับเดี๋ยวให้พี่พันธ์
พวกหญ้าเนเปียครับหญ้าเนเปียสดแล้วก็จะเป็นกากมันสดครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับ
นี่ก็ติดต่อมาได้นะครับผมพี่พันธ์อ่ามีแบ่งแบ่งส่งนะครับผมราคาเกษตรกร
ครับ
ครับผม อ่าสุดท้ายนี้เนาะอ่า
ครับ
อยากให้พี่พันธ์อ่าฝาก เกษตรกรหนะครับอ่าถ้าเราคิดจะเลี้ยงวัวเนี่ยครับผมอ่า ควรควรเลี้ยงสายพันธุ์ไหนดีครับ
คือส่วนใหญ่ผมว่า ผมจะเน้นเป็นเป็นสายเนื้อครับ
ครับผม
พวกชาโลเล่พวกตอนนี้ก็บีฟกำลังกำลังมาแรง ครับพวกสายเนื้อผมว่าเราตราบใดที่เรา ทานเนื้อเป็นหลักผมว่าสายเนื้อก็ได้เปรียบครับ
ครับผม
แต่มันก็ขึ้นอยู่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคล
ครับ
แต่สำหรับผมนี่ผมเน้นสายเนื้อเป็นหลักครับ
อืมครับผมครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่พันธ์มากนะครับผม
ครับผม
อ่าที่นำความรู้อ่าให้ เกษตรกรอ่าเผื่อไปปรับใช้เป็นประโยชน์ในฟาร์มตัวเองครับผมขอบคุณมากคัรับ
คร บครับสวัสดีครับ